สวัสดีค่ะ เปิดขึ้นมาก็พาพี่น้องมาล้างผักล้างหญ้าเลยนะคะ พี่น้องมื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดหยังรู้บ่คะมาอ่อมกบกันเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีบักเขือค่ะ ได้ไปได้ผักชีกำบักใหญ่งามๆมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือหัวหลีกนะคะ พี่น้องค่ะเพื่อฉันจะใส่แทนหัวผักบัวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักที่แบบว่าเตรียมไว้นะคะ อันนี้มื้อนี้จะมีใบลิ้นไม้ค่ะ จะมาทำเป็นขมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวบหอมค่ะพี่น้องบวบหอมครัวฉันแช่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์ค่ะ มาปาดเบิ่งก็ยังขาวๆก็โอเคค่ะบ่เป็นหยังเอามาตัดหัวตัดท้ายก็ขาวคือเก่าค่ะพี่น้องโอเคอยู่ค่ะ ก็มาเป็นขั้นตอนตัดผักกันเลยนะคะ ผักชีงามงามค่ะพี่น้องหอมหอมเขียวดีขนาดเลยค่ะพี่น้อง ถึงจะบ่แม่นนั่นเป็นของไทยก็หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือมาตัดหลีกค่ะ จะเอาเป็นแท่นผักหอมบัวเลยค่ะ ง่ายดีนะคะ พี่น้องค่ะมันก็คล้ายๆกันเลยค่ะ อันอ่อมก็หอมหวานดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเพกาใบบักลิ้นไม้ค่ะ เอามาแกงให้มีรสขมคือจั่งยอดมะระนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำเกลือนะคะ ที่เอามาแช่บักเขือค่ะพี่น้องค่ะ บักเขือเจ้าพระยานะคะ พี่น้องบ่ได้กินง่ายๆเด้ค่ะ มาอยู่เมืองนอก บักเขือเจ้าพระยาส่งตรงมาจากบ้านเราเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็สิแช่ไว้ค่ะ นึ่งข้าวไว้ก็ใกล้จะได้กินแล้ว แล้วก็มาสตาร์ทแกงกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะตำตะไคร้ใบมะกรูดนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ แล้วก็มาคนเร่คนเร่นะคะ แล้วก็ให้รอให้เดือดค่ะ แล้วก็เรามามาใส่เนื้อกบกันเลยค่ะ กบนี่ก็คือลอกหนังมาเรียบร้อยค่ะ มาจากเอเชียบ้านเราเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจะอธิบายนิดนึงนะคะ เป็นกบที่เพิ่นลอกหนังมาแล้วก็มีส่วนขานะคะ พี่น้องค่ะก็แซ่บอยู่ค่ะพอได้ได้แก้ขัดยามอยากอยู่ค่ะ กบอันเขาก็เฮ็ดสะอาดสะอาดสะอ้านนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำรังคกค่ะ คือน้ำที่อร่อยที่สุดแล้วก็น้ำเดือดแล้วก็มาถึงขั้นตอนปรุงค่ะ ใส่ข้าวคั่วใส่หลายมักหลายค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มาใส่ปลาร้าใส่ใส่น้อยนัวน้อยใส่ใส่หลายนัวหลายนะคะ ก็คือรอให้เดือดอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ แล้วก็มาเติมบักเขือกันเลยค่ะ ใส่บักเขือแล้วก็ลูกเพกาหรือว่าใบบักลิ้นไม้จะให้มีรสขมเหมือนกับแกงใส่ยอดมะระอันแหมค่ะ พี่น้อง คนอยู่เมืองนอกก็ดัดแปลงไปนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้เราก็รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ บัดทีนี้เราก็มาเติมสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือบวบหอมนะคะ พี่น้องเข้ากันแรงแรงค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็อันใบหลีกนะคะ ใบหลีกก็แทนหัวหอมเรานี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ดัดแปลงกันไปเนาะค่ะเราก็คนไปอีกรอบหนึ่งเราก็จะมาเติมน้ำค่ะ คันสิมักสดเราก็เติมน้ำอีกนิดนิดหนึ่งค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องค่ะ บางคนก็ไม่ชอบน้ำเยอะ เดือดแล้วเราก็มาเติมผักชีหอมค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ขาดบ่ได้ค่ะ มีผักอีตู่แช่แข็งคนต่างแดนเราต้องมีแช่แข็งตลอดค่ะ บาดเทื่อนี้หอมกันไปทั่วซอยเลยค่ะ พี่น้องค่ะเทิงผักชีลาวเทิงผักอีตู่นะคะ พี่น้องมามาเด้อมาเด้ออันนี้ก็คือหน้าตาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันอ่อมกบอิงแลนด์เด้อค่ะเด้อพี่น้องใส่ อิหยังมีก็ใส่ค่ะ มันก็เป็นแนวนี้ล่ะค่ะ คนอยู่เมืองนอก ความอยากไม่เคยปราณีใครค่ะ